บืนดี
ปลาบืนอีหลี
ดี
เด็ก
ใกล้กัน
เอี่ยนตัวบักใหญ่เลย ปลาไหลหรือเอี่ยน
ปู
คุณน่ะ
ปูใหญ่หนึ่งตัว
โอ้ คุ้มยูแบบนี้นึกว่าสิมาแห้วซะแล้วพายามายามโต่ง
จ้า
ลัดแจ้งเมื่อคืนฝนลินเบิดคืนบานสติ๊ก
แม่นข้าวมา
ขณะนี้เป็นเวลาตีสี่
ข้าวมาแต่เช้า
เอ๊ะเห็นปลาโคพี่น้องเห็นบ่ ปลาโคบ่เคนแยงไฟใส่ดูค่ะ
เดี๋ยวไปหาแม่ตัก
ให้ดิให้ดิให้ดิ ปลาโคหรือปลาช่อน ตัวใหญ่อยู่เด้อหนึ่งตัว ท้ายตุ่งเขามีอย่างเดี๋ยวไปรุ่นกันบัดนี้ มามารุ่นกัน
โอเค
ปลาโคตัวนึงเลย
โอเคโยนปลาช่อนมานี่นะ ทางเห็นนี่คือปลาไหลนี่
เห็นเห็นคือปลาไหลวะสั้น
ไหล ปลาช่อนหายไปไหน เด้อเด้
โอ้
เดี๋ยวเป็นเด้อ ใกล้ๆกัน
เอี่ยนตัวบักใหญ่เลย ปลาไหลหรือเอี่ยน
ปู
คุณน่ะ
ปูใหญ่หนึ่งตัว
โอ้ คุ้มยูแบบนี้นึกว่าสิมาแห้วซะแล้ว แห้วนะที่นี่ค่ะอุ้ยหมูรักพี่น้องจ๋า นี่ปลาปลาน้อยบ่ลงเลยเนาะบ่เคนเนาะ
น้อยหมดแล้วปลาน้อย
โอ้ ปลาข้อกันหน่อยขนาดเลยตัวเดียวนี่
ตัวเดียว
เอออย่างน้อยก็ได้เอี่ยนหรือปลาไหลคุ้มอยู่คุ้มอยู่
ปลาไหลข้างตัวใหญ่
อ่ะเอาเนื้อมาใส่ โอ้โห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  จะโดดได้วิทย์เด้ ตุ่งนาบ้านเรายังไม่ได้ไปยามจะมานาโคกก่อน เพราะนาโคกนี่ ส่วนมากบ่ค่อยทันเจ้าของจริงเพิ่น <laughs> มายามได้ก็เห็นแต่หอยเท้าหอยตีนขุ่นๆมือนี่มาแต่ดึกเลยเป็นยังไง ฝนลินเบิดคืนบ่แห้งหรอกพอดีลิน แต่น้ำก็ไหลอยู่ด้วยเนาะ ไหลหน้าตุ่งหลายกว่า ปกติ ได้บอก
โอเค
โอเค เอาตะกร้าขึ้นไหนบอกขึ้นไม่รู้
ได้ทันแล้ว
ทันแล้วทันแล้ว ทันของแซ่บพร้อม ไปวันนี้ น่ะ ใหญ่อีหลีเย็นก็ได้
ใหญ่
ไม่เปะโลโหตัวนี้
พูดเลย
ถ้าบ่ขาดเจ็ดแปดขีดเขาเด้อบ่หอดก็จักหน่อยแล้วขับรถมาปลาบืนทาง มันได้ได้อีกตัวนึง ปลาดุกปลาดุก
ลุกลุก เอามา โย่ปลาดุกตัว
อยู่หน้าเถียงเขาพอดีพระเจ้านอนนา
โอ้ปลาดุกเลยเห็ดโย ย่าน
อ่าได้เพิ่มอีกหนึ่งตัว
ปลาดุกหรือปลาข้อ ปลาช่อนปลาช่อน
โอเคเจออีกแล้วพี่น้อง
นี่
โค้งกลับมาเลย โอ้ปลาบืนขนาดเลย โอ้กล้องสติ๊กกับโฟกัส โฟกัสทำไมโฟกัสทำไม
กันนะ เอามือใส่ อืม
ยังบูโฟกัสอยู่เคน
ไปใกล้ๆ
อึ๊บ เออบูโฟกัสพี่น้อง
ทำไม
กล้องก็ได้เห็นหลังมืออยู่กันนะแม่
ทำไม
โอเค
โอเค
โฟกัสแล้ว นี่ดิ ปลาข้อหรือปลาช่อน โอ้ยแสดงว่า
ปลาปืนมาก
ปลาบืนนำทางเนาะ
เห็นแต่ดุกดิกดุกดิกอยู่
อืม
โอ้ย
เดี๋ยวได้เพิ่มเรื่อยๆเจ้านี่
เดี๋ยวเกิดถึงเฮือนได้หลายแหละ
<laughs> เออมันบืนละเจ้งเนาะบอกเคนเนาะ
ใช่ถ้าขาไปยังบ่มีอย่างเลย
ตอน เออข่าวมาพอเจอสองตัวละ เผื่อฮอนเฮือนเจอเรื่อยๆได้นี่เนาะ
ยังเจออีกอยู่ดอก
หมานกว่าปลาลุงลี่ลุงโต่งอีกตัวนี่เอาหาเลาะปลาบืนข้างทางนี่
ยังสิเจออีกอยู่เบิ่งแล้ว
ยังมีตื้อๆอยู่เด้อพี่น้อง
ขึ้นมา
เจออีกแล้วพี่น้องเห็นว่า กล้องจะติดกับโฟกัสอีกแล้วอ่ะอ่ะ
ตัดนะ
กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วโฟกัสแล้วนี่ดิ
ไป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  <laughs> เจอสุดทาง บืนดี
ปลาบืนอีหลี
ดี
ดิ อ่ะขอสักรูปหน่อยดู ปลาบืนกลางทางพี่น้องเอ้ยนอกเหนือจากยามโต่งก็ได้เอาเอาเลยเอาเลย อยู่สามแยกสิฮอดเฮือนเลยได้นี่ สิฮอดเฮือนเลยได้นี่แจ้งแล้วพี่น้อง พยายามโต่งหน้าบ้านแบบนี้บรรยากาศ ทั้งฝนลินทั้งลมเมื่อคืนข้าวเราก็ไม่รอด เรียบร้อยจ้าล่มอีกแล้ว พี่น้องว่ามันงาม มันก็เลยล่มแม่นจ้ะ งามอีหลี งามงามเข่าก็ได้กอบักใหญ่บักใหญ่เลย โอ้ยมันเป็นอย่างพี่น้องบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวมันก็งูหัวขึ้น เมื่อวานนี้บอกเคนมาใส่อันนี้ไว้ ที่ดักปูมือนี้ใส่ปู โอเคใส่เหยื่ออะไร ปลาเด็กไหมเนี่ย
มีกบเข้าด้วย
เอ้า
ตัวนี้
เอ๊ะดิ บ่ขาดบ่ โอเคใส่เหยื่อปลาเด็กเนาะ
บอก อืม
เอามันแช่น้ำไว้ก่อนใช่ไหมกลับมาค่อยอันนี้ ยังก็มีแต่ปู กลับมาค่อยเอามือ มีน้ำเนี่ยหุ้ย <laughs> มาบอนอยู่หน้าโต่งหน้าลี่เลยอุ้ย
อืม ทำไมที่ดู
เออมันก็งูอีหลีแม่นควมพี่น้องเขามันงูหัวขึ้น ดิ
ไม่นี่ดี
มีเนี่ย
โอ้บ่ลง
บ่ลงบ่
อืม
อ่า
บ่ลง
บ่ลง
กำลังกำลังที่ลง ตัวตัวอยู่ยังบ่ลง
หรือว่าปลาเรามันหมดแล้ว <laughs> เป็นไปได้บ่
แม่นแม่น
อันนี้
ดักปูปะ
บอกเคนดักปูไว้อีกหลังหนึ่งทางผู ก็เป็นไปได้เด้ มันอาจสิเบิดแล้วเพราะมันลงหลายรอบเลยปลาคอปลาดุกก็ได้ จากเมื่อวานนี้น้ำบ่หลายปานใดมื้อนี้ น้ำหลายแล้ว เขาก็เริ่มถอดลายแล้วจ้ะ ได้หยังแน่
ไม่ปู โอ้สี่ตัว ตัวน้อย
ได้ปูสี่โตหลังนี้ หลังเมื่อกี้นี่แหละได้กบนำ สรุปตุ่งนาบ้านเฮาบ่ลงจักโตพี่น้องจ้ะบ่บืนเลย ได้แต่ปลาบืนนำทางกับตุ่งนาดงฮะแหละเบิ่งกันมาเบิ่งกัน
ตัดปลาออกก่อน
เทใส่กระมังนี่ลูก
โอ้มันแซ่บอะไรยากเลย
ปลาข้อปลาดุก ปลาบืน สองโต โอ้สามเลยเนาะ
สาม
ข้อสองลูกหนึ่ง มาเบิ่ง ชุบ เท่าไหร่ฮะ
อืมอะไรฮะ
เจ็ดขีด โอ้ว่าแล้วต้องบขาดเกือบโล เจ็ดขีดพี่น้องจ้าปลาไหลตัวนี้ ตัวใหญ่อีหลีเนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
อืมเอาเช้านี่กระหมานอยู่จานรัดแจ้งดิปลาก็ได้ ขังไว้ เราค่อยหาสรรหาเมนูมาเอ็ดกินจ้ะปลาไหลเด็ดอย่างกินดิผัดเผ็ดต้มเป็ด
อืม ฮะ
เออได้กบพร้อมได้ปูพร้อมหมานอยู่จ้ะเช้านี่บ้านพี่น้องเด้อันนี้พายุเขาเอิ้นว่าบัวลอยได้เนาะรอบนี้เนาะ
ก็ว่ากัน กบตัวนึง นั่นแหละ
เมื่อคืนนี่
จักจะได้เข้าอยู่เลย บ่หมดบ่สิ้นที่
บัวลอยบัวลอย เอส เอ็ม เอส หรือข้อความแจ้งเตือนอยู่เมื่อคืนนี้ค่ะตอนแรงเมื่อวานนี่เอาคลิปนี้ก็ลาพี่น้องสำนี้ละจ้า
ครับคลิปนี้สวัสดีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า